สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปแล้วก็แสดงความเห็นเกี่ยวกับคดีดังตอนนี้คือเรื่อง มีการสู้กันหกต่อหนึ่ง โดนแก๊งเจ้าถิ่นยกทัพมาถึงบ้าน ฝ่ายเจ้าบ้านเองวิ่งไปต่อสู้ตะลุมบอลแทงตายไปสองศพ เอางี้เผื่อคนไหนยังไม่ได้ยินเรื่องเต็มๆ เดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆแต่ต้น เรื่องมันมาอย่างนี้ คือความขัดแย้งจุดเริ่มต้นทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มจากอุบัติเหตุทางจราจรเล็กๆน้อยๆเฉี่ยวกัน ทีนี้เรื่องมันไม่จบที่ว่าเฉี่ยวกันแล้วตกลงค่าเสียหายขอโทษขอโพย มันด้วยความวัยรุ่นด้วยความใจร้อนด้วยความไม่ยอมกัน มันก็เลยมีการให้สัญลักษณ์อันไม่สุภาพกัน ซึ่งทางเจ้าถิ่นยอมไม่ได้ เราลูกคมยอมไม่ได้ เขาก็เลยเรียกเพื่อนมา เฮ้ย เราโดนอย่างนี้ว่ะ เราต้องไปเคลียร์กันนะ คำว่าเคลียร์เขาเนี่ยจะหมายถึงมาเคลียร์ค่าเสียหาย หรือจะมากระทืบสักที สั่งสอน อันนี้ก็ต้องมองกันไป <coughs> เอาเป็นว่าแก๊งวัยรุ่นเหล่านี้ก็รวบรวมคนมา เบื้องต้นไม่ต่ำกว่าหกคน มาตามตัวหาตัวน้องคนนี้ เจ้าของบ้านเนี่ย ซึ่งอยู่ที่บ้านเขา ไปไล่ถามก็ได้ความมาว่าบ้านหลังนี้แหละ คือบ้านของคู่กรณี เอาแหละ ในเมื่อทราบว่าบ้านนี้บ้านคู่กรณีแล้ว ก็เลยตะโกนเรียกให้ออกมาเจอกันมาเคลียร์กันมามือเปล่าไหม อะไรอย่างนี้ อ่ะตามหลักก็ท้าตีท้าต่อย ชวนทะเลาะ เจ้าบ้านจากกล้องวิดีโอนะ ค่อนข้างชัดเลยว่าเปิดประตูบ้าน มันจะมีประตูตัวอาคารตัวบ้านกับประตูรั้วลงจากรถอะเนาะ ลักษณะนั้น ก็คือพุ่งออกจากบ้าน โดยถือมีดออกไป ไม่มีการพูดพร่ำทำเพลงวิ่งเข้าไป ตะลุมบอลกันเลย ผลก็อย่างที่เห็นสองศพบาดเจ็บสาหัสหนึ่ง เรื่องคร่าวๆไปอย่างนี้ มันจะจบยังไงมันจะขอโทษก็ยังไม่หยุดไหมเดี๋ยว หลักฐานมันจะออกมาเรื่อยๆเอาเป็นว่า วันนี้คำถามที่ทุกคนถามคือ แบบเนี้ย เราอยู่ที่บ้านเราแล้ว แล้วเราโดน คนมา ท้าตีท้าต่อยมามีโยนของเข้าบ้านด้วย เราจะสามารถป้องกันตัวได้ไหมอย่างเงี้ยเรียกว่าการป้องกันตัวได้ไหม คือหลักกฎหมาย มีข้อลดโทษข้อหนึ่ง หากทำเพื่อเป็นการป้องกันตัว ศาลจะลดโทษให้เท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าการกระทำของเรา มองเห็นว่าเป็นการป้องกันตัวได้ เจ้าของบ้านคนนี้ก็มีโอกาสจะ หลุดจากข้อหาฆ่าคนตายศาลอาจจะ ไม่ลงโทษเลยก็ได้ ทุกคนเลยมองว่า ตอนนี้ที่ทะเลาะกันนะที่เป็นประเด็นในอินเทอร์เน็ตคือ ตกลงเขาป้องกันตัว ไหม หรือว่ามันเป็นการทะเลาะวิวาท อันนี้ไม่เหมือนกัน ทะเลาะวิวาทเนี่ยต่างฝ่ายต่าง หาเรื่องกันต่อสู้กันยินดีจะทะเลาะวิวาทกัน แต่ถ้าป้องกันตัว เฮ้ย ถ้าไม่ทำ เราโดนแน่ๆเราตายแน่ๆเรา ภัย นิยามคำว่าป้องกันตัวกำหนดไว้อย่างนี้ ภัยต้องมาถึงตัว ลักษณะการป้องกันตัวในฎีกาที่ชัดเจน ว่าภัยถึงตัวคืออะไรบ้าง ฝ่ายตรงข้ามมีอาวุธอาวุธที่ชัดเจนว่าไว้ใช้ฆ่าใช้ทำร้ายทำลาย มีด ปืน ถ้าเกิดมีการโจมตีจะยิ่งชัดแต่ถือก็ถือว่ามีเจตนาชัดแล้วว่า ภัยมาแน่ๆแล้ว เพราะฉะนั้นเคสที่เห็นชัดคือโดนอีกฝ่ายกำลังจะเงื้อมีดตีแล้วเอาปืนยิงสวนเงี้ยใช่ อีกฝ่ายควักปืนแล้วยิงปืนสวนใช่ อีกฝ่ายก็มีปืน นั่นคือชัดว่าภัยถึงตัว อีกอย่างคือ ที่เคยมีฎีกานะ บุกรุกเข้าบ้านเราแล้ว ยิ่งถ้าตอนกลางคืนร้อยทั้งร้อย สามารถ ฆ่าก็ได้เพราะว่าถือเป็นการป้องกันตัว บ้านเคหสถานเนี่ยทางกฎหมายถือว่าเป็น เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล การที่คนอื่นจะเข้ามามีความผิดข้อหาบุกรุก เขาไม่มี การการเข้ามาโดยไม่มีการขอก่อน มันย่อมแปลว่าเจตนาไม่ดี ยิ่งมากลางคืนเนี่ยเวลาพักผ่อนเนี่ยมันถึงชัด ว่าการเข้ามามีเจตนาร้ายเจตนา ภัยมาถึงตัวอ่ะอันนี้ฎีกาก็เคยออกว่า ใช่แล้วอย่างนี้คือการป้องกันตัว ภัยมันมาถึงตัวแล้ว ไม่ทำไม่ได้ ประเด็นน่าสนใจ ในเหตุการณ์นี้คือ ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายนักเลงเจ้าถิ่น ก็มาถึง หกคน จำนวนมากขนาดนี้ถ้าลุมกระทืบเข้ามันก็ ภัยถึงตัวมันก็ถึงชีวิตไหม คำถามคือ นี่แหละตรงนี้ว่าภัยถึงตัวแค่ไหน แล้ว การที่เขาคว้ามีดออกไปวิ่งบวกเลย ไม่มีการคุยกันแม้แต่เล็กน้อย ทำเกินกว่าเหตุไหม มีแนวทางจัดเจรจาได้ไหม คือต้องเข้าใจอย่างนี้ เอานี้เอาความคิดเห็นผมนะ ในมุมมองผมอะ ทำเกินกว่าเหตุ และเป็นการชวนทะเลาะวิวาท เพราะอะไร เรื่องอะมันต้องดู อดีตปัจจุบัน อนาคตทั้งหมดเนี่ย ไล่เท้าความมา เกิดเหตุ เฉี่ยวชนทางจราจร เฮ้ย ทะเลาะกันไหม ถามว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านวินาทีนั้น คุณ เคลียร์เขาจบ เออพี่ขอโทษแล้วกัน พูดดีๆ มีไม่น้อยนะครับ เฉี่ยวชนกันบนถนนแล้วฆ่ากันตาย มีเยอะกว่าที่คุณคิดคนรู้เยอะ ขนาดคนใกล้บ้านผมสมัยก่อนไม่ใช่เพื่อนบ้าน อยู่เป็นร้านค้าอยู่ในบริเวณซอย เขาเป็นคนค่อนข้างปาก เขาเรียกปากอะไรปากปากเสีย ปากหมาเลยล่ะเออเออใช่ปากหมา ไปเฉี่ยวชนกันบนถนน ลูกชายแท้ๆนะนั่งอยู่ด้วย ออกไปด่าเขา โดนคู่กรณีที่เฉี่ยวชนกันอะ ต่อยตาย เขาบอกว่าซัด ผมฟังลูกชายเขาเล่านะเนี่ยมันซัดที่หน้าฝากระโปรงรถเลย มาต่อยปัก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 ต่อยจนตาย คือ อารมณ์บันดาลโทสะอารมณ์โมโหทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย ถ้าเกิด เราซอฟหน่อย อย่าเอาไฟไปดับไฟเอาน้ำไปดับไฟ เฮ้ยคุยกันได้ทุกอย่างมันคุยกันได้ถ้าเกิดวินาทีนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นของเรื่องอะ เรา ไม่หาเรื่องแต่แรกล่ะเรื่องเหล่านี้จะเกิดไหมมันควรจะเกิดไหมการยกพวกมาหาที่บ้านการเอามีดไปไล่แทงทุกอย่างมันควรจะเกิดไหม ผมถึงมองว่าน้องคนนี้ ก็ วัยรุ่นไม่เบาก็ใจร้อนก็หาเรื่องทะเลาะไม่เบาแน่นอน ถามว่าภัยถึงตัวแค่ไหน มีฎีกานะครับว่าการปาสิ่งของการตะโกนด่า เข้ามาหา แต่ฝ่ายที่โดนปาของโดนด่า ใช่มีพิพากษามาแล้วว่าเป็นการอนุมานว่าภัยถึงตัว แต่การควักปืนยิงสวน เป็นการป้องกันตัวเกินกว่าเหตุ เพราะฉะนั้น มันมีเหตุให้ป้องกันตัวแต่ก็ทำเกินกว่าเหตุ ย่อมต้องรับโทษ หรือว่ากรณีที่ปาสิ่งของมาแล้ว ตะโกนท้าตีท้าต่อยมาแล้ว การหยิบอาวุธเช่นมีด ฎีกานี้บอกเลยว่าเป็นมีด ออกไป แล้วก็ท้าต่อสู้ ย่อมแสดงเจตนาแล้วว่า มีเจตนาจะทะเลาะวิวาทเพราะอีกฝ่ายท้าฝั่งนี้รับคำท้าถือมีดออกไป เขาเรียกว่ารับคำท้า ฎีกาจึงออกมาว่า หลังจากนี้มันเป็นการทะเลาะวิวาทและมันไม่ใช่การ ป้องกันตัว มันเป็นเจตนาแล้ว ผมไม่ไม่ลาผมไม่เถียงด้วยเพราะว่า สุดท้ายแล้ว คำพิพากษาต่างหากศาลต่างหากที่จะเป็นผู้ตัดสิน เรานักกฎหมายหรือว่าจะชาวบ้านก็ตาม เป็นได้แค่คนดูมันก็เหมือนเราดู ละครเรื่องหนึ่งเอ้ยพระเอก ไม่น่าทำอย่างนี้เลยอีกคนบอกดีแล้วอย่างนี้ฟิน มันก็แล้วแต่ความเห็นแต่ละคน นะ อันนี้ผมก็ให้ความเห็นในมุมมองผมว่า มันไม่น่าจะเป็นการ ป้องกันตัว คืออย่างนี้ อยากให้ทุกคนมองกฎหมายว่าเป็น สิ่งดำรงสังคมอยู่อย่ามองกฎหมายว่าเป็นการทำเพื่อเข้าข้างใคร เพื่อเอาความมัน คือเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ อย่างเนี้ยมันไม่ใช่ละครทีวีนะ มันไม่ใช่มีพระเอก มีผู้ร้าย ทุกคนสิทธิเท่าเทียมกัน มันไม่มีสีขาว ไม่มีสีดำ เหตุการณ์นี้มันสีเทา มันผิดทั้งคู่ ไอ้ไอ้นักเลงที่ยกพวกมาจะทำร้ายมาโวยวายมาปาของใส่ ก็มีความผิด แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะวิ่งไปแทงเขากลางถนน ต่อให้อ้างว่ารุมยังไงก็เถอะ ก็ถือว่ารับคำท้าแล้ว อย่างเนี้ยมันมันมีแนวฎีกาอยู่ว่ารับคำท้าอย่างเงี้ย ต่อให้ถึงบ้านก็ตาม มีทางออกที่ซอฟต์กว่านี้ไหม ถ้าคุณเจรจามันจะจบดีกว่านี้ไหม มันหมดหนทางขนาดนั้นเลยเหรอ เอานะ ฝากไว้คิด แต่ในมุมผมเห็นว่าการคว้ามีดออกไปท้าอย่างเงี้ย มันไม่ใช่การเข้าไปเจรจา มันเป็นการเข้าไปรับคำท้าไปทะเลาะวิวาทด้วย คือมันมันไม่เหมาะสม ในเมื่อกฎหมายมีไว้ดำรงสังคมให้สังคมอยู่กันอย่างสงบสุข เหตุเหล่านี้มันไม่ควรจะเกิดทั้งสิ้น ทั้งฝ่ายวัยรุ่นทั้งฝ่ายเจ้าของบ้านจะออกไปแทงเขาเนี่ยมันก็ไม่ควรเกิด เพราะฉะนั้นผิดทั้งหมดกฎหมายต้องลงโทษทั้งสองฝ่าย เหตุเหล่านี้ไม่ควรเกิดทั้งนั้น ผิดทั้งคู่ อย่าอย่าไปชี้ว่าคนไหนเป็นพระเอกคนไหนโจร มันผิดทั้งคู่นะ ผมสรุปอย่างนี้นะว่าผิดทั้งสองฝ่าย ยังไงก็ไม่อยากให้สังคมเราเป็นสังคมที่เอามีดมาแทงกันบนถนน มีการยิงปืน มีการทำร้ายร่างกายกัน คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่กฎหมายระบุไว้ชัดว่ามันยอมความไม่ได้ มันมันชัดเจนว่าต่อที่สาธารณะ มันทำให้ความสภาพสังคมมันมันด้อยไป มันตกลง ทำให้จริยธรรมมันเสียลง เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องผิดทั้งคู่ครับ ต้องลงโทษทั้งสองฝ่าย อันนี้ความเห็นผมนะ คุณคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดู เรื่องนี้ค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนพอควร และหลักฐานก็ออกมาเรื่อยๆ อาจจะมีหลักฐานที่พลิกคดีก็ได้ ยังไงก็สุดท้ายแล้วเป็นหน้าที่ของศาลที่จะตัดสินพิพากษาว่าผิดจริงไหม สมควรไหมป้องกันตัวแบบนี้ เราก็ได้แต่วิจารณาอาพิจารณา ก็ลองประเมินดูสำหรับวันนี้สวัสดีครับ